สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ เดี๋ยวมาสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสี่ ใน Day ที่ สี่ กันนะครับผมก็จบการแข่งขันลงไปกันแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าได้เกือบๆที่จะครบแล้วนะครับสำหรับทีมที่จะผ่านเข้าไปเล่นในวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ final ที่กรุงเทพมหานครของเรานะฮะรวมไปถึงทีมที่มีโอกาสที่จะได้ตั๋วไปโอลิมปิกเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีเกมการแข่งขันนัดชิงตั๋วไกลๆนะเอออาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ถือว่าเกือบๆแล้วแหละนะฮะระหว่างเนเธอร์แลนด์กับแคนาดาเนาะเดี๋ยวไปไล่เรียงสรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้กันนะครับผมสำหรับวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สาม วันที่ สี่ นะครับผมวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวไปไล่เรียงกันที่สนามที่ฟุกุโอกะกันก่อนแล้วกันนะครับผมก็คู่แรกเป็นการลงสนามพบกันระหว่างเซอร์เบียกับฝรั่งเศสนะครับเซอร์เบียหลังจากที่จบเกมในสัปดาห์ที่สองเนี่ยสัปดาห์นี้มานี่เท <laughs> เทกระจาดนะฮะโค้ชนักกีฬานี่คือตัวหลักไม่มากันเลยนะฮะก็คงเก็บไว้เตรียมโอลิมปิกเกมอย่างเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่ามาแปลกๆนะแล้วเจอฝรั่งเศสที่เพิ่งจะแพ้เกาหลีมานะครับมันเลยทำให้แบบเออก็ถือว่าอย่างที่ผมคาดการณ์ไว้ว่าแมตช์นี้ก็มีโอกาสที่ฝรั่งเศสจะเป็นผู้ชนะได้นะฮะซึ่งก็สุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นฝรั่งเศสที่ชนะเซอร์เบียไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับซึ่งก็ทำให้ทางฝรั่งเศสก็เก็บชนะเป็นเกมนัดที่สองของรายการนี้แล้วก็บวกแต้มเมื่อวานนี้บวกมาเยอะมากนะครับสำหรับสะสมอันดับโลกบวกขึ้นมาเป็น สิบสี่จุดเก้าหนึ่ง คะแนนเกือบ สิบห้า คะแนนน่ะยิ่งถ้าชนะ สามศูนย์ จะบวกเยอะกว่านี้อีกนะเพราะอันดับโลกของเซอร์เบียกับฝรั่งเศสมันห่างกันเยอะเนาะเออตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเซอร์เบียก็อยู่ในช่วงของเขาเรียกว่า on sale นะฮะเรียกว่าแจกกระจุยกระจายนะฮะตอนนี้ใครเจอเซอร์เบียมีโอกาสชนะหมดเลยเพราะตอนนี้คือแบบตัวนักกีฬานี่ไม่ใช่ตัวหลักที่เราคุ้นหูกันนะฮะเออมาแปลกแปลกมากนะฮะอ่ะก็เป็นชนะของทางฝรั่งเศสในเกมนัดนี้นะครับส่วนเกมในคู่ต่อมานะครับศึกชิงตั๋วไปโอลิมปิกเกมกันโดยตรงเลยนะฮะระหว่างแคนาดากับเนเธอร์แลนด์นะซึ่งก่อนเกมคะแนนของแคนาดาเนี่ยตามหลังเนเธอร์แลนด์อยู่ไม่ถึงสามแต้มนะครับในเรื่องของคะแนน เอฟ ไอ วี บี World Ranking นะครับเพราะฉะนั้นแมตช์นี้เนี่ยผู้ชนะมันก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะเรียกว่าจะจะผลักอีกฝ่ายลงมาเลยนะฮะแล้วก็ตัวเองจะได้ไปโอลิมปิกเกมนะฮะทีมที่ชนะคะแนนจะบวกและทีมที่แพ้คะแนนมันจะลบด้วยนะมันจะแบบไปกลับเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแคนาดาเนี่ยหลังจากที่พวกเธอชนะญี่ปุ่นมาสามต่อสองเซตทำให้สถานการณ์ของพวกเธอเนี่ยมันมีลุ้นอย่างมากในเกมนัดนี้นะครับขณะที่ฮอลแลนด์เองถือว่าโชคดีตรงที่ว่าเธอได้พักแข่งขันมาหนึ่งวันนะฮะซึ่งก็ถือว่าสู้ได้ค่อนข้างสนุกเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายโอ้โหเมื่อวานเนเธอร์แลนด์ต้องชื่นชมว่าพวกเธอเตรียมการมาเป็นอย่างดีในการเจอแคนาดาเลยนะครับก็สามารถเก็บชนะต่อแคนาดาไปได้สามเซตรวดเลยนะ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนนนะครับผมก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่แคนาดาก็สู้เต็มที่แล้วแต่ว่าฮอลแลนด์มาดีจริงๆเมื่อวานนี้ที่สำคัญเรื่องของ error นะแคนาดานี่ error ให้กับฮอลแลนด์ไปยี่สิบสี่แต้มเซตหนึ่งเลยอะนะคือแบบโหดจัดเลยนะฮะเรื่องของ error นี่แบบ แคนาดาเมื่อวานเสียกันเยอะจริง ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของเกมนี้นะครับเป็นเคราฟานไรท์นะครับแล้วก็อเล็กซาเกรของแคนาดานะทำไปคนละ สิบเจ็ด แต้มด้วยกันนะครับส่วนทางฝั่งของฮอลแลนด์นั้นเป็นนอร์เลมาทำไปได้ สิบห้า แต้มนะครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะของทางฮอลแลนด์ที่เก็บไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับแล้วก็ทำให้คะแนนสะสมอันดับโลกเนี่ยเนเธอร์แลนด์เนี่ยขยับขึ้นไปอยู่อันดับ แปด ของโลกแล้วนะครับจากชนะ สามศูนย์ นี่บวกขึ้นมา เก้าจุดแปดสี่ คะแนนนะครับเพิ่มมาเป็น สามร้อยสองจุดแปดเจ็ด คะแนนส่วนทางแคนาดาเนี่ยพอแพ้ปุ๊บเนี่ยแต้มลดไป เก้าจุดแปดสี่ คะแนนแล้วก็ยังอยู่ที่ สิบ ของโลกเหมือนเดิมนะครับ สองร้อยแปดสิบจุดสี่ศูนย์ คะแนนห่างจากเนเธอร์แลนด์เนี่ยอยู่ ยี่สิบสอง แต้มนะครับซึ่งมันก็แทบจะเรียกว่าเกือบๆจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่ทางเนเธอร์แลนด์จะเป็นทีมสุดท้ายในการได้ตั๋วไปโอลิมปิกเกมทางแคนาดาเนี่ยนัดต่อไปจะเจอกับฝรั่งเศสนะครับซึ่งจะแข่งขันกันในวันนี้แหละนะครับวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะขณะที่ฮอลแลนด์เนี่ยยังเหลือเกมอีกหนึ่งนัดนั่นก็คือการเจอกับเกาหลีนะครับซึ่งเอาง่ายๆก็คือแคนาดาต้องชนะ สามศูนย์ นะครับทางเลือกของพวกเธอเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าแคนาดาเนี่ยชนะฝรั่งเศส สามศูนย์ แต่พวกเธอจะบวกขึ้นมาเป็น สี่จุดสามหก แล้วก็ต้องลุ้นให้เกาหลีเนี่ยชนะฮอลแลนด์ไป สามศูนย์ ด้วยซึ่งจริงๆโอกาสที่ฮอลแลนด์จะแพ้ สามศูนย์ เนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากหรือ ต่อให้แพ้ สามสอง นะคือยังไงซะมันก็แบบโอกาสของทางแคนาดาที่จะไล่เนเธอร์แลนด์มันก็ยากอยู่ดีบวกลบคูณหารเลยใครเก่งคณิตศาสตร์ก็ลองมาหน่อยแต่ผมรู้สึกว่าถ้าฮอลแลนด์ไม่แพ้หรอกเจอเกาหลีด้วยนะฮะดูคือดูจากฟอร์มการเล่นแล้วต่อให้เกาหลีเขาเพิ่งจะชนะฝรั่งเศสมาก็ตามทีเถอะนะผมว่ายังไงเสียฮอลแลนด์ในการเจอเกาหลีพวกเธอก็คงจัดเต็มอ่ะนะครับคือถ้าชนะปุ๊บมันจะได้ไปโอลิมปิกเกมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อวานนี้เป็นแมตช์ที่น่าเสียดายสำหรับทางแคนาดาอย่างมากเลยนะซึ่งผมว่าเชื่อว่าหลายคนก็เชียร์แคนาดาแหละแต่จริงๆผมว่าเป็นฮอลแลนด์ที่เขาได้ไปโอลิมปิกก็ถือว่าก็สมศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับก็เมื่อวานนี้นักกีฬาแคนาดาสัมภาษณ์ก็ร้องห่มร้องไห้กันแบบ โหน่าเสียดายแทนนะเอออ่ะก็ลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะถือว่าเฉียดมาแบบสุดๆแล้วสำหรับทางแคนาดาในปีนี้ก็ลุ้นกันต่อในสมัยหน้านะครับผมแล้วก็เกมคู่สุดท้ายของสนามที่ฟุกุโอกะเมื่อวานนี้นะครับอิตาลีลงสนามเจอกับเกาหลีนะครับผมซึ่งเกมนี้ทางอิตาลีก็ไม่มีปัญหานะครับเก็บชนะไปได้สามเซตรวดเลยนะครับ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อ สิบสาม คะแนนอิตาลีก็ไม่ได้ส่งตัวหลักลงสนามนะแต่ก็ยังถือว่าชนะไปได้ไม่มีปัญหานะครับผมแอนโทโปวาทำไป ยี่สิบ คะแนนนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็รองลงมาซาราฟาทำไป สิบสอง คะแนนนะครับหลังจากชัยชนะเมื่อวานนี้นะครับทำให้อิตาลีก็กลายเป็นทีมที่ห้าของการแข่งขันนะครับที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงเทพมหานครได้สำเร็จนะครับผลงานชนะแปดแพ้สองมีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนนการันตีเข้ารอบไปแล้วนะแล้วก็การแข่งขันที่ฮ่องกงโคลิเซียมนะครับเมื่อวานนี้ก็มีแข่งขันกันสามคู่เหมือนกันนะครับคู่แรกนะครับบราซิลลงสนามเจอกับบัลแกเรียนะครับบราซิลก็อย่างที่ผมบอกนะผมว่าตอนนี้พวกเธอก็ลุ้นที่จะเป็นแชมป์ของ รอบแบ่งกลุ่มอยู่นะครับผมแล้วก็เมื่อวานนี้บราซิลก็ไม่มีปัญหานะครับเก็บชัยชนะต่อบัลแกเรียไปได้สามเซตรวดเลยนะครับผมที่คะแนน ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สองเซตแรกนี่ขาดเลยนะเออก็จะมาหลุดในช่วงเซตที่สามนี่แหละแต่ก็ถือว่าแบบชนะไปได้สบายๆนะสำหรับบราซิลไม่ได้ขืดขึ้นคออะไรมากนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้สามเซตรวดเลยผู้เล่นทำแต้มสูงสุดเมื่อวานนี้นะครับเป็นไทนาร่านะครับเบอร์สิบเก้านะครับไปได้สิบเก้าคะแนนนะฮะทำแต้มเท่ากับเบอร์เสื้อเลยบราซิลลงสนามสิบเอ็ดเกมนะครับชนะสิบเอ็ดเกมรวดมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนยังนำเป็นจ่าฝูงต่อไปนะฮะแล้วก็นัดสุดท้ายถ้าพวกเธอชนะก็จะการันตีคว้าแชมป์ของรอบแรกไปครองเลยนะครับสำหรับทางด้านของบราซิลนะโอกาสค่อนข้างสูงมากนะฮะที่บราซิลจะได้เจอกับไทยนะครับในรอบ final ที่กรุงเทพนี่เองนะตอนนี้ยังไม่ชัวร์แต่ก็ถือว่าใกล้ๆจะชัวร์แล้วแหละสำหรับบราซิลนะฮะส่วนเกมคู่ต่อมานะครับในการแข่งขันที่ฮ่องกงนะครับผมโปแลนด์ลงสนามเจอกับโดมินิกันนะคือตอนหลังโดมินิกันเองก็พอมาในสนามนี้ก็ อาจจะเรียกว่าค่อนข้างที่จะปลงแล้วแหละนะครับผลงานไม่ค่อยดีแล้วแหละนะฮะหลังจากที่ชนะเยอรมันมาแต่ตอนนี้ก็ถือว่าทรงๆตัวแล้วไม่ค่อยฟื้นแล้ว เจอกับโปแลนด์นะครับซึ่งถือว่าผลงานก็ยังดีนะจากที่แพ้บราซิลมาแค่เกมเดียวแต่ตอนนี้พวกเธอก็ยังกลับมาชนะได้นะครับโปแลนด์โปแลนด์ชนะไป สามศูนย์ เลยนะครับ สามสิบสาม สามสิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อ สิบหก นะฮะเซตแรกในสูสีมากนะครับดิวกันระห่ำกันเลยทีเดียวนะฮะแต่สุดท้ายก็ยังเป็นโปแลนด์ที่ชนะไปนะครับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดนะครับเป็นมักเดลาสตีเซียของโปแลนด์ทำไป ยี่สิบสี่ คะแนนด้วยกันนะครับในแมตช์นี้โปแลนด์เองก็เล่นไปสิบเกมชนะเก้าแพ้หนึ่งมียี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับก็ยังมีโอกาสที่พวกเธอจะจบเป็นแชมป์ของรอบแรกเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าชนะในสองเกมที่เหลือแล้วก็ลุ้นให้บราซิลแพ้ในเกมสุดท้ายนะครับก็ยังมีโอกาสที่ทางโปแลนด์จะทำแต้มแซงบราซิลได้อยู่ในตอนนี้นะครับแต่ก็ถือว่าใครจะเป็นแชมป์เป็นงานหนักสำหรับทีมไทยอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นบราซิลหรือโปแลนด์ในตอนนี้นะในการแข่งขันรอบสุดท้ายที่กรุงเทพนะส่วนผลอีกคู่หนึ่งนะครับคู่สุดท้ายนะจีนเจ้าภาพลงสนามเจอกับเยอรมนีนะครับจีนก็ผลงานนัดนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับชนะเยอรมนีไปได้สามเซตรวดเลยนะครับ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อ สิบแปด คะแนนผู้เล่นทำแต้มสูงสุดนะครับเป็นหยวนซินเย่แล้วก็หลี่ยิงหญิงทำไปคนละสิบสามแต้มนะครับแล้วก็จูถิงทำไปได้สิบสองแต้มในนัดนี้นะครับผมผลงานของทีมจีนนะครับชนะเจ็ดแพ้สามมียี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับอยู่อันดับที่หกของตารางแล้วก็เอ่อเรียกว่าโอกาสค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับทีมจีนที่จะได้ผ่านเข้าไปเล่นใน VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบ final นะครับจีนขอเพียงแค่แต้มเดียวจากสองเกมที่เหลือนะครับพวกเธอจะเข้ารอบทันทีขณะที่อีกหนึ่งทีมนะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานจะไม่ได้ลงสนามแข่งขันนะครับญี่ปุ่นนะหลังจากที่มันพลิกไปพลิกมาเนาะเรื่องของอันดับตารางคะแนนตอนนี้ก็ทำให้ทางญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่การันตีผ่านเข้าไปเล่นในรอบ final เป็นที่เรียบร้อยของวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสี่ นะเท่ากับว่าหลังจากจบเกมเมื่อวานนี้ได้เพิ่มมาสองทีมที่ได้เข้ารอบ final นะครับนั่นคืออิตาลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับเพิ่มเป็นสองทีมส่วนจีนเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าโอกาสของพวกเธอมีค่อนข้างสูงในการที่จะได้มาเล่นนะครับก็ขออีกเพียงแค่แต้มเดียวเช่นเดียวกันกับสหรัฐอเมริกานะครับพวกเธอเหลือเกมการแข่งขันอีกสองนัดในมือก็ถ้าชนะมาได้สักเกมนึงก็น่าจะการันตีเข้ารอบเช่นเดียวกันนะซึ่งก็มีโอกาสที่เป็นอันดับ หนึ่งถึงเจ็ด ของตารางคะแนนในตอนนี้นะครับที่จะได้เข้ามาเล่นใน ศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบ final นะครับผมส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะครับผมวันที่ สิบห้า มิถุนายนคู่แรกเวลา สิบ โมงนะครับผมแคนาดาเจอกับฝรั่งเศสนะครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดมินิกันเจอกับบัลแกเรีย สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอิตาลีเจอกับสหรัฐอเมริกา สิบหกนาฬิกานะครับโปแลนด์เจอกับไทยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีญี่ปุ่นเจอกับเซอร์เบียแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจีนเจอกับตุรกีนั่นเองนะครับ อ่ะนี่ก็คือสรุปผลการแข่งขันทั้งหมดของวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่สาม Day ที่ สี่ นั่นเองนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ